พี่พัฒน์วันนี้ชวนคุยเรื่องของช้อปปิ้งออนไลน์ครับพี่ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมันจะมีหนึ่งธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกัน
เสนออะไรดี
คือธุรกิจขนส่ง
ครับ
ปกติพี่แอปพี่พัฒน์สั่งแอปไหนยังไงบ้างครับพี่ ได้สั่งของออนไลน์บ้างไหมพี่
อุ้ยสั่งเยอะครับ สั่งทุกทุกค่ายเลยฮะ
ทุกเยอะด้วยนะครับ
ขึ้นด้วยตัว L ตัว S
ครับ
ตัวที่เขาเพิ่งปิดไปตัว C ตัว J อะไรนั่นก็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 ด้วย
อ๋อตัวเจอาร์ ก็ด้วย
ไหนๆเขาจะไปแล้วก็ตอนส่งตอนมาเราก็ต้อนรับเขาดีตอนเขากลับเราก็ต้อง
แสดงว่า
bye bye เขาให้สวยงาม
อ๋อ
ล่ำลากันหน่อยแล้วใช้ทุกแพลตฟอร์มครับ
เป็นลูกค้าชั้นดี
รักทุกคน
<laughs> เอ๊ะรักทุกคนนี่ยังไงนะ
สปอนเซอร์มาได้นะครับ
อ๋อ โอเคครับ
แซวเล่นแซวเล่นอ่ะต่อ
ซึ่งคุณผู้ชมสั่งค่ายออนไลน์ ค่ายไหนเขาส่งของกันยังไงบอกเราเข้ามาหน่อย เราก็อยากรู้พี่พัฒน์เพราะว่า
ใช่ ใช่ใช่
พิมพ์กันเข้ามาบอกทั้งทางช่องทางออนไลน์
อืม
Facebook YouTube ต่างๆ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
มีประสบการณ์อะไรสนุกสนุกกับการช้อปปิ้งออนไลน์บ้างเอามาเล่ากัน
ถูกบางบางค่ายส่งของช้าหรือเปล่าปัญหาเป็นยังไง
หรืออยากให้ทุกคนพัฒนาในมิติไหนยังไงอ่ะก็เล่ากัน
ใช่ครับ อ่ะ
ประเด็นคืออะไรครับ
วันนี้
คุณเอิร์ธครับ
ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที ที บี พี่พัฒน์เขาออกมาวิเคราะห์เรื่องของแนวโน้มธุรกิจขนส่ง
อืม
ออนไลน์โตต่อเนื่องช้อปปิ้งออนไลน์อีคอมเมิร์ซเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันโตขึ้นทุกปี โดยเฉพาะช่วงล็อกดาวน์โอ้โห
อืม ใช่
สั่งกันระเบิดระเบ้อ ยอดส่งเนี่ยพี่พัฒน์ส่งกันเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นต่อวัน แล้ววันนี้ก็มาวิเคราะห์กันว่า เมื่ออีคอมเมิร์ซโตต่อเนื่องพี่พัฒน์ธุรกิจขนส่งพัสดุเนี่ยก็มีแนวโน้มเติบโตตามไปด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับพี่ปี หกหก เนี่ยมีแนวโน้มดีต่อเนื่องคือจะโตได้ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมูลค่านะพี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท โอ้ธุรกิจแสนล้านนี่มันไม่ธรรมดานะ
คือ ใช่ คือปริมาณของ transaction ของธุรกรรมเนี่ยของการขนส่งโลจิสติกส์ตั้งแต่มีเรื่องการช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ย
ครับ
มันเพิ่มขึ้นสูงมาก ๆ จริงๆอะนะครับ กลายเป็นโอกาสทางธุรกิจให้กับหลาย ๆ หลาย ๆ มิติของของบริษัทเลยนะ
มากๆเลยพี่พัฒน์ซึ่งตรงยอดการเติบโตเนี่ยส่วนใหญ่มาจากนี่เลย
อืม
อีคอมเมิร์ซ
อืม
แพลตฟอร์มต่างๆช้อปปิ้งออนไลน์คนสั่งของพัสดุไม่จำเป็นต้องเป็นค่ายใหญ่ก็ได้เราสั่งของตาม Facebook เอส เอ็ม อี ต่างๆก็มีการส่งพัสดุเหมือนกัน
อืมอีคอมเมิร์ซหลายเจ้าอ่ะดีไม่ดีทำกำไรจากการขนส่ง
ถูกต้องครับ
ไม่ได้เป็นการกินเปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าของหน้าร้านด้วย
อ่าใช่พี่พัฒน์ซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าผู้ประกอบการต้องปรับตัวพอสมควรเพราะถ้าหากเราดูพี่พัฒน์ล่าสุดอย่าง Kerry Express
ครับ
ธุรกิจขนส่งเจ้าใหญ่แต่ว่าปรากฏครับขาดทุน สองพัน ล้านจากปีที่ผ่านมา
นั่นไง นี่ขาดทุนเพิ่มขึ้นปะหรือขาดทุนลดลง
ขาดทุนตรงนี้เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นพี่พัฒน์
นั่นไง มันเป็น Red Ocean เหมือนกันนะธุรกิจเนี้ย
โอ้การแข่งขันมันสูงมากคุณผู้ชมลองคิดดูว่าถ้ายิ่งเราต้องขนส่งเยอะเท่าไหร่แต่ค่าน้ำมันจากแต่ก่อนที่อยู่ประมาณยี่สิบกว่าบาทน้ำมันดีเซลอะรถกระบะรถบรรทุกต่างๆเติมดีเซลยี่สิบกว่าบาทแต่ต้นทุนเนี่ยมันโดดไปสามสิบกว่า สี่สิบ ห้าสิบ ด้วยดีเซลเนี่ยดีเซลพรีเมียมก็หนักไปอีก แต่ถ้าเราคุยกันพื้นฐานรัฐบาลไทยตรึงไว้ สามสิบห้าสามสิบเจ็ด
ครับ
สามสิบแปด จะอยู่ระดับนี้ พี่พัดขึ้นมาลิตรหนึ่งสิบกว่าบาท โหต้นทุนมันเพิ่มมหาศาลจริงๆ
ใช่ แล้วถ้าเกิดผลักภาระไปที่ผู้บริโภค ผู้บริโภคก็จะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะการซื้อของออนไลน์มันเริ่มไม่ถูกแล้วนะ
ครับ
คุณผู้ชมสังเกตนะ ตอนซื้อตัวราคาสินค้ารวมกันนะ ก่อนกดที่จะแบบอ่ะ proceed to check out อ่ะ แล้วพอรวมค่าขนส่งอ่ะ บางคนตกใจนะ
ครับ
บวกขึ้นมาเป็นหลักร้อยก็มีนะครับ ก็เอาเรื่องเลยนะ เอาจริงๆอ่ะ
จนหลายๆคนก็จะต้องเก็บโค้ด เก็บโค้ดส่วนลด
อืม
เก็บโค้ดส่งฟรี
ใช่
ก็ต้องหากันไป แล้วบางคนก็จะแลกด้วยการซื้อหนึ่งแถมอ่ะซื้อสองชิ้นส่งฟรี ซื้อสามชิ้นส่งฟรี ซื้อครบห้าร้อยลดค่าส่ง แพ็กเกจแบบนี้ การแข่งขันมันดุเดือดมากๆ คุณผู้ชม อย่างของเคอรี่เองผลประกอบการปี หกห้า เขาทำนะครับพี่พัฒน์รายได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
อือฮึ
โหบริษัทรายได้เนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านไม่ธรรมดานะ แต่ต้นทุนการขายและการให้บริการอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท
เห็นตัวเลขหลายคนแบบตกใจหงายหลังตกเก้าอี้เลยนะฮะเพราะว่า <laughs> ถ้ารายรับรายรับ
โอ้โห ทำธุรกิจ
หมื่นเจ็ดพันรายจ่าย
ครับ
หมื่นแปดพัน
ครับ
สักพักต้องเลิกทำนะ จริงๆแล้วอ่ะตามหลักต้องเลิกทำ
<laughs> ถูกต้องพี่พัฒน์
<laughs> ไม่ไม่ควรมีใครทำธุรกิจแล้วจ่ายออกไปเรื่อยๆยกเว้นเป็นการกุศลนะครับแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปสักพักเนี่ยมันต้องเริ่มมาตั้งตั้งคำถามว่าเราจะแก้ปัญหาสถานการณ์นี้ยังไง
ครับ ซึ่งเคอรี่เองเขาก็บอกว่าไอการขาดทุน สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทเนี่ย ตรงนี้มาจากน้ำมันดีเซล ที่แพงขึ้นมากๆ แล้วก็สภาวะตลาดแรงงานที่ตึงตัว กระทั่งลูกค้าเองพี่พัฒน์ก็เป็นกลายเป็น บี ทู ซี มากขึ้น Business to Customer
อืม
บางครั้งการส่งพัสดุมันก็ต่างจากเดิมด้วย เมื่อปี หกสี่ เนี่ยคือ ซี ทู ซี Consumer คือ Consumer รายย่อยกับรายย่อยด้วยกัน
อืม
ดังนั้นการต่อรองต่างๆก็ยากขึ้น
อือฮึ
มันก็มีหลายมิติที่เปลี่ยนไปอ่ะอีกตัวหนึ่งพี่พัฒน์คือต้นทุนน้ำมันดีเซลเนี่ยปรับขึ้น ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ถ้าน้ำมันดีเซลในมุมผู้ประกอบการเองถามพี่พัฒน์ก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
พี่พัฒน์มองยังไงต้นทุนเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บริหารจัดการนี่มันมันต้องทำยังไงพี่พัฒน์มันมันจะดูแลตรงไหนได้บ้าง
ต้นทุนพลังงาน
มันคุมไม่ได้อะพี่มันเป็นตลาดโลกเพราะมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆ
ถ้ามันคุมไม่ได้ แล้วต้องดูว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญกับธุรกิจนั้นของเราขนาดไหนหรือกับชีวิตเราขนาดไหนถ้าเกิดคนที่ทำธุรกิจ
ครับ
เป็นโลจิสติกแล้วคือค่าพลังงานมันคือค่าที่เอาไว้เติมน้ำมันให้กับรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างรถมอเตอร์ไซค์จำนวนมากที่อยู่ในฐานทัพที่เป็นไรเดอร์ของเขาอาจจะเป็นทั้งพนักงานบริษัทหรือว่าจะใช้วิธีการ
ครับ
outsource ยังไงก็ตามอ่ะแต่ค่าใช้จ่ายต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยเขาคงต้องมองหาทางเลือกอื่นในการลดต้นทุนค่า ใช้พนักงานใช้ยานพาหนะโดยที่
ครับ
ไม่ไปกระทบกับคุณภาพของการให้บริการด้วยเพราะว่าเรื่องของธุรกิจโลจิสติกเนี่ยมันแข่งขันกันดุเดือดหลายเจ้าแข่งกันส่งเร็วส่งถูกส่งมีปัญหาก็ยินดีมาเคลมโอ้โหมันมันมีแต่ต้นทุนที่เพิ่ม้มา
ครับ ครับ โอ ทุกอย่างมันมันแข่งกันรุนแรงมากๆพี่พัด
ใช่ ก็ฉะนั้นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
แล้ว
อี วี ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อย่างที่พี่พัดพูดมีส่วนหนึ่งที่ตรงกับที่เตรียมมาให้เลยพี่พัด
ครับ
เพราะว่าอาจดูอย่างค่ายถัดไปบ้างไปรษณีย์ไทยครับพี่เขาไปจับมือกับมิตซูบิชิคุณผู้ชมเพื่อนำรถ
อืม
อี วี เนี่ยเข้ามาเป็นตัวส่วนเสริมเขาจะทดลองตลาดก่อนว่า อี วี เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ไหนระยะทางเท่าไหร่เพราะว่าอย่างไปรษณีย์ไทยผู้บริหารเขาออกมาบอกอย่างนี้เลยพี่พัดว่าการขนส่งเนี่ยมันรู้ระยะทางอยู่แล้วแล้วรู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งเดินทางเท่าไหร่กี่จุดที่จะต้องส่งระยะทางควบคุมได้แล้วมันจะคุ้มทุนหรือไม่ อี วี เนี่ยตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับจะนำร่องก่อนพี่พัดคือ Mitsubishi Minicab มีฟ อันนี้คือรถยนต์ไฟฟ้าของค่ายมิตซูเขาเอาออกมาใช้ก็จะมาทดลองกับของไปรษณีย์ไทยก่อน
ก็จริงๆรถ อี วี มันก็คือ gadget โทรศัพท์มือถือแบบมีล้อตัวใหญ่มากที่คนเอาเข้าไปนั่งอยู่ในตัวสิ่งของนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ฉลาดมากๆรวมอยู่แล้วก็เคลื่อนที่ได้
ครับ ครับ
ก็เป็นบริษัทห้างร้านพี่ก็ใช้นะเพราะว่ามันก็ตรวจสอบได้เนี่ยวิ่งไปไหน จี พี เอส ก็รู้
ครับ
ออกนอกเส้นทางหรือเปล่าระดับการใช้พลังงานใช้ไฟบอกให้ขี่แบบนี้นะไม่ขี่เร็วไม่ขับเร็วเกินไปทำตามหรือเปล่าทุกอย่างก็มี
ครับ
track record หมดย้อนกลับมาสู่ Big Data ที่เป็น Database ระบบข้างหลังของธุรกิจเขาก็ตรวจสอบ performance หรือสมรรถภาพการทำงานของพนักงานแต่ละคนได้หมดเลย
ครับ
อืม
ซึ่งการแข่งขันเนี่ยยิ่งเป็น Red Ocean แบบนี้ก็จะยิ่งต้องปรับตัวส่วนรถที่เขานำมาใช้เนี่ยพี่พัฒน์ก็เขาบอกว่ามันดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วในอนาคตก็อย่างที่เทรนด์โลกมันมาตอนนี้คือภาษี carbon tax ต่างๆที่จะก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในต้นทุนของธุรกิจต่อไป
ใช่ทำไปทำมาคุณผู้ชมครับธุรกิจโลจิสติกเนี่ยต้องเป็นธุรกิจของผู้ที่มีความสามารถในการบริหารธุรกิจให้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะแล้วก็เป็นธุรกิจที่แข่งเรื่องของทุนกันมหาศาลใครไม่เก่งจริงเนี่ยธุรกิจโลจิสติกนี่ปราบเซียนมาแล้วเยอะมากๆ
ครับ เพราะเพียงแค่คุณผู้ชมลองดูภาพ insert เมื่อกี้
อืม
ที่อยู่บนหน้าจอจะเห็นว่าสายพานการขนส่งอ่ะแค่ปรับนิดเดียวเท่านั้นอ่ะระยะเวลาการขนส่งพัสดุอ่ะต่างกันสองนาทีเนี่ยต่อชิ้นนะพี่พัฒน์นาทีสองนาทีหรือสามสิบวิเนี่ยมันมีผลต่อการแข่งขันของธุรกิจแล้ว
ใช่ ใช่
ดี เอช แอล พลิกธุรกิจได้เพราะ swap การขนส่งให้มันเร็วขึ้น
ใช่ คือมันเป็นพี่อยากใช้คำนี้เลยเอิร์ธมันเป็น
ครับ
commodity ทางธุรกิจบริการประเภทหนึ่งเลยนะมันเป็นธุรกิจบริการที่เป็น commodity ประเภทหนึ่งเลยธุรกิจโลจิสติกอะการสร้างแบรนด์ให้โดดเด่นในธุรกิจนี้
ครับ
มันยากมากๆเลยลองนึกนะแข่งกันถูกที่สุดก็แข่งกันเยอะมากแข่งกันเร็วที่สุดก็แข่งกันเยอะมาก
ครับ
แข่งกันส่งแล้วถ้ามีปัญหาอะไรส่งกลับคืนในเวลารวดเร็วก็แข่งกันอีกเหมือนกัน มันคือมันมันมันคือหมายหมายถึงว่าธุรกิจนี้จะทำให้สำเร็จอะต้องมีทุกปัจจัยเหล่านี้หมดเลย และคนที่สร้างความโดดเด่นแตกต่างขึ้นมา คือต้องทำทุกอย่างนี้ให้ได้หมดด้วยนะครับ ถูกที่สุดดีที่สุดเร็วที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่ทำไม่ไหวหรอกเพราะธุรกิจมันจะเจ๊ง
ถูก
ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งไปเลยถ้าอย่างนั้น
เพราะต้นทุนมันแพงมากๆต้นทุนปรับขึ้นทุกวัน
ใช่ ใช่
ค่าจ้างพนักงาน เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นไป ก๋วยเตี๋ยวก็แพงขึ้น ข้าวก็แพงขึ้น พนักงานไม่ขึ้นก็โวยวายแล้ว
ดังนั้นหัวใจของธุรกิจโลจิสติกส์ให้ประสบความสำเร็จต้องถามไปที่ลูกค้าของเราลูกค้าของเราต้องการอะไรที่สุด
ครับ
ถ้าเกิดเอิร์ธบอกว่าเอิร์ธเป็นลูกค้าประเภทที่ต้องการเร็วที่สุด
ครับ
ดังนั้นเราต้องเร็วที่สุดต่อให้จะต้องใช้ต้นทุนอย่างอื่นยังไงก็ตามแล้วไปขายความแพงเอา เพราะเราเร็วที่สุดโดยไม่มีปัญหา
ครับซึ่ง
แต่บางคนบอกไม่ต้องเร็วก็ได้ แต่คือส่งมาแล้วของทุกอย่างเรียบร้อยดี ไม่มีแตกแน่นอน
ครับ
ดูแลทุกอย่างเคลมและความเสียหายทุกอย่างเราอุ่นใจ อันนี้ก็เป็นอีกจุดแข็งหนึ่งต้องเลือกเลยครับ ถ้าเกิดจะทำให้สำเร็จนะ
แต่ก็ต้องบอกเงื่อนไขกับลูกค้าให้ชัดเจนเหมือนกันว่า
ใช่
ช้าหน่อยได้ไหม อาจจะส่ง
ใช่
สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันแต่พัสดุเนี่ย
ครับ
โอ้โห ถึงมืออย่างเรียบร้อย กล่องไม่บุบไม่แตก
แล้วที่สำคัญคือธุรกิจนี้ทุกกิจการทุกบริษัทเขาแข่งทุกมิติ ความเร็ว
ครับ
ความถูก คุณภาพของการส่งไปทุกๆอย่างพร้อมๆกัน ถ้าเราไม่ตื่นตัวสมมุติว่าทุกอย่างเราอยู่ประมาณสามมีอันนึงเด่นหน่อยคือห้าแต่ของคนอื่นอ่ะเขาเป็นเจ็ดแล้วเจ็ดก็เจ็ดหมดเลยเนี่ยอันนี้ถือเขาดีกว่าเรานะครับ
ครับ ครับ
เพราะเราเด่นแค่ห้าอันเดียวแต่เราก็ยังสู้ค่าเฉลี่ยเขาคือเจ็ดทั้งหมดเลยไม่ได้
ครับ
อันนี้คือความเหนื่อยยากมากของธุรกิจนี้ที่ต้องพัฒนาต่อเนื่องเลย
ซึ่งก็มีการวิเคราะห์มาพี่พัฒน์ว่าธุรกิจเนี้ยมันก็จะต้องปรับตัวไปเหมือนกันอย่าง ที ที บี เขาวิเคราะห์ว่าจะต้องปรับตัวไปสู่ตลาด Blue Ocean พอ Red Ocean มันแข่งกันเดือดมากๆ ทะเลเดือดขนาดนี้
ทะเลเดือดมากครับ
Blue Ocean คือเทรนด์การส่งสินค้าระหว่างประเทศ อันนี้น่าสนใจ เพราะว่าสินค้าจากจีนเข้ามา
อืม
เราส่งกลับไปบ้างอะไรแบบนี้น่าสนใจ
หรือแม้แต่
เทรนด์ที่สองพี่พัฒน์
หรือแม้แต่การขนย้ายครั้งใหญ่เพราะจะมีประชากรโลกจำนวนมากเคลื่อนย้ายอพยพในช่วงของสมรภูมิเนี่ยก็เป็นโอกาสของโลจิสติกเหมือนกันนะครับสมมุตินะคนที่ย้ายบ้านจากประเทศยุโรปอะมาอยู่เมืองไทยอะเขาต้องขนของเข้ามาใช่ไหมโลจิสติกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแล้วเขาคงไม่อยากให้ของในบ้านเขาพังเสียหายพอเปิดตู้คอนเทนเนอร์ออกมา
ครับ ครับ ครับ
อ่านี่ก็เป็นโอกาสอีกโอกาสแบบหนึ่ง
ซึ่งมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า
ก็ต้องไปดู
ก็ต้องอีกอย่างหนึ่ง
ก็อยู่ที่ว่าใครจะทำธุรกิจในหมวดไหนในโลจิสติกนี้จับกลุ่มลูกค้ากลุ่มใด
ครับ ถัดมาพี่พัฒน์คือการส่งสินค้าขนาดใหญ่แบบไม่เต็มคันรถ
ครับ
เพราะแต่ก่อนเนี่ยแนวคิดของผู้บริหารธุรกิจขนส่งคือเขาขนส่งเหมือนเดิมทุกวัน แต่ถ้าพัสดุเต็มรถเมื่อไหร่ ต้นทุนเขาลดลง
อือฮึ
ต่อชิ้น
อือฮึ
ดังนั้นถ้าเปลี่ยนกันล่ะ ถ้าเราไม่เอาไม่ต้องเต็มรถก็ได้ แต่บอกว่าเอาชิ้นใหญ่มาเลย สาม ชิ้น เหมือนที่พี่พัฒน์บอกเมื่อกี้ขนตู้ขนเตียง แบบนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปได้นะพี่พัฒน์
ใช่ครับ
โมเดลธุรกิจเปลี่ยนนะ
โมเดลธุรกิจเปลี่ยนก็ต้องจับต้องเลือกลูกค้าให้ถูกว่าลูกค้ากลุ่มไหนที่เขายินดีจ่ายเงินมาก
ครับ
แล้วก็เราสามารถให้บริการได้เหมาะกับความต้องการในใจเขาพอดีเราก็จะซื้อใจเขาได้
แล้วไม่พอด้วย ทุกวันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนไปแบบครบวงจรพี่พัฒน์
ใช่ครับ
การบริการที่ครบวงจรคืออ่ะคุณส่งข้ามเรือมาต่อเครื่องบินจากเอิร์ธอยากได้ของจากลอนดอน สั่งชอบร้านนี้มากๆเลยอ่ะคุณผู้ชมบอกฉันมีกำลังซื้อฉันอยากได้ของจากปารีสจริงๆส่งข้ามน้ำข้ามทะเลมาคุณมีบริการครบวงจรให้ลูกค้าหรือเปล่า
ใช่
หรือสุดท้ายคือประเทศไทยเป็นประเทศที่อาหารโดดเด่นมากคุณผู้ชมดังนั้นอาจจะส่งสินค้าแบบแช่แข็ง แบบอุณหรักษาอุณหภูมิ อะไรแบบนี้ก็เป็นโอกาสทางธุรกิจได้เช่นเดียวกัน
ฟังแบบนี้แล้วเนี่ย บี ทู ซี หรือว่าธุรกิจโลจิสติกที่เน้นไปยังผู้บริโภครายย่อยจากการซื้อของออนไลน์เนี่ยเป็น
ครับ
Red Ocean สุดๆ แต่ธุรกิจโลจิสติกที่เป็น บี ทู บี ก็คือระหว่างกิจการกับกิจการ เช่น ให้บริการโลจิสติกส่งอาหารแช่แข็งมายัง ร้านอาหารในเมืองไทยเพื่อประกอบทำธุรกิจร้านอาหารอย่างเงี้ยเป็น
ร้านอาหาร ครับ
บี ทู บี นะครับ หรือเป็น บี ทู ซี ที่เป็น C เฉพาะ เช่น ลูกค้ากลุ่มที่เขาอยากย้ายบ้าน
ครับ
ลูกค้าที่เขามีของชิ้นใหญ่ที่ต้องการความเรียบร้อยไม่ใช่เรื่องความเร็วแต่เพียงอย่างเดียว เหล่านี้แหละที่คนประกอบการธุรกิจโลจิสติกต้องหาจุดแข็งและตลาดลูกค้าของเราให้ชัดเจนหาให้เจอ
ซึ่งเอิร์ธขยายความพิพัฒน์เพิ่มเติมนิดนึงคือเรื่องของการแข่งขันทุกวันนี้ไม่จำเป็นว่าคุณผู้ชมจะต้องทำธุรกิจ ขนส่งอย่างเดียวนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่ร้านอาหารการขายของขายของออนไลน์เราดูธุรกิจที่เป็น Blue Ocean มากขึ้น
ใช่
ธุรกิจที่การแข่งขันน้อยลงมันอาจจะทำกำไรให้เราได้มากขึ้นก็ได้
แล้ว Blue Ocean หรือว่าตลาดน่านน้ำสีครามเนี่ยหรือเป็นตลาดโอกาสที่คนส่วนใหญ่ยังเข้าไปไม่ถึงเนี่ยมันไม่ได้มีให้คนทุกคนมองเห็นนะครับคุณผู้ชม
ครับ ใช่
เพราะถ้าเกิดใครๆก็มองเห็นใครๆก็แห่เข้าไปอันนั้นคือ Red Ocean
ก็จะเป็น Red Ocean
แต่ Blue Ocean จะเห็นเมื่อเราเกิดการเชื่อมโยงมิติต่างๆในสังคมเศรษฐกิจผ่านประสบการณ์ของตัวเองและการฟังพูดคุยกับผู้อื่นโดยเฉพาะดูรายการถอดสูตรนี่แหละแล้วจะเห็นการเชื่อมโยงใหม่ๆที่เราพยายามเชื่อมโยงให้คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ทุกวันทุกวันแล้วก็จะเริ่มเข้าใจว่าโอกาสมันอยู่ตรงไหนที่เป็น Blue Ocean ที่คนทั่วไปที่ไม่เคยเห็นความสำคัญของการเชื่อมโยงบริบท
ครับ
จะไม่มีวันเห็นภาพเหล่านั้นครับ